โอนเอาดิ โอนให้ปะ ซื้ออะไร ไก่ยี่ห้า ไม่มันชิ้นละสิบห้าอ๋อ
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal หนึ่งเก้าสามวันนี้พี่ศรีจะพาพี่ๆเพื่อนๆไปเที่ยวตลาดหลังอิมพีเรียล สำโรงค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อ่าตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเมื่อก่อนเราก็เรียกกันว่าอิมพีเรียล ไปเที่ยวอิมพีเรียลอิมพีเรียลสำโรงไปเที่ยวสำโรง แล้วก็ไปเที่ยวตลาดยามแลงนะคะพี่เพื่อนเพื่อนๆตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ด้านหลังอิมพีเรียลแล้วนะคะ ย้ายไปอยู่อิมพีอ่าด้านหลังแล้วเป็นตลาดใหญ่มากกว้างมาก มีอาหารมากมายหลายอย่างหลากหลายให้ท่านได้เลือกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารเหนืออาหารอีสานอาหารภาคกลาง แม้กระทั่งอาหารภาคใต้ มีบริการพี่ๆเพื่อนๆนะคะพี่ศรีไปเดิน เพลินเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆแม้แต่อาหารฝรั่งก็มีนะคะพี่ๆเพื่อนๆเบอร์เกอร์ก็ยังมีขายมีจำหน่าย พี่ๆเพื่อนๆนี่เป็นอาหารเหนือค่ะเป็นอาหารเหนือกับอาหารอีสานอยู่ใกล้ๆกันค่ะมีแคบหมูเห็นไหมมีชะอมไข่มีแจ่วปลาร้าบองผักต้มผักลวกอุ้ยเยอะแยะเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่มีหน่อไม้ด้วยนี่ผักเสี้ยนดอง พี่ๆเพื่อนๆถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนไปแล้วจะหลงไหลนะคะอาหารเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะมีปลาเผาด้วย พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ผ่านไปสำโรงนะคะสำโรงเหนือตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการมีตลาดออยู่ด้านหลังอิมพีเรียลด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆแวะเข้าไปค่ะถามเจ้าหน้าที่ถามยามถามคนแถวนั้นรู้จักหมดนะคะตอนนี้เขาย้ายไปแล้วอ้าวลูกชิ้น ลูกชิ้นหม้อเดือดค่ะอันนี้เขาเรียกลูกชิ้นหม้อเดือดพี่ๆเพื่อนๆไม้ละสิบบาทใหญ่ๆโตๆพี่ศรีไปจอดอยู่ตรงนั้นนานตัดสินใจอยู่ตรงนั้น อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงพี่ศรีทำงานก็ยังทำอะไรไม่ได้ต้องทำงานให้สำเร็จก่อนถึงจะมาซื้อกินแล้วก็ยืนกินตรงนั้นก็ได้จะเอาไปนั่งกินก็ได้ถ้าไม่คิดว่าไม่เกะกะใครนะคะพี่ๆเพื่อนๆอุ้ยไปทีหลงไหลได้ปลื้มไม่อยากกลับค่ะอยากบอกให้รู้ว่ามีเฉพาะตอนเย็นนะคะพี่ๆเพื่อนๆเลิกหลังเลิกงานไปกันเลยจ้านี่มีไข่ปิ้งไข่ทรงเครื่องมีใครจะทานยำกับแกล้ม แล้วพี่ๆเพื่อนๆนู่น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 มีร้านเบียร์ด้วยเห็นไหมใครอยากจิบเบียร์เบาๆนั่งคุยกันเบาๆเคลิ้มนะคะพี่ๆเพื่อนๆมีร้านเบียร์ด้วย นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเป็นตลาดใหญ่มากเป็นตลาดกว้าง แล้วมีที่นั่งให้คนนั่งกินนั่งทานเวลาไม่อ่าทำงานมาเหนื่อยๆอุ้ยฉันจะซื้อกินตรงนี้ฉันจะนั่งทานตรงนี้ฉันเมื่อยมาก มีที่นั่งให้รับประทานด้วยนะคะลานกว้างมากพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมหมูย่าง อันนี้หมูย่างอุ่นๆร้อนๆร้อนจากเตาเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆเห็นแล้วก็กลืนน้ำลายน้ำลายไหลเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะนี่มีประเภทลูกชิ้น มีหมดลูกชิ้นห่อสาหร่ายลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่แล้วมีอาหารอ่าอีสานมีอาหารภาคกลาง มีหลายอย่างพี่ๆอันนี้หอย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 ลวกหอยลวกมีน้ำจิ้มแซ่บแซ่บซีฟู้ดแล้วก็นี่ค่ะ อ่า มีอาหารทะเลเห็นไหมปิ้งย่างตรงนั้นถ้าใครนึ่งใครปิ้งใครย่างตรงนั้นอยากจะให้พ่อค้ายำยำฟรียำฟรีพี่ๆเพื่อนเพื่อนตอนยำฟรียำเสร็จจ่ายตังค์สิบบาทนะคะพี่ๆเพื่อนเพื่อนเออเออเออ <laughs> พี่สีไปยืนอยู่ตรงนั้นพี่สีบอกยำฟรีตอนยำฟรีพอยำเสร็จแล้วจ่ายตังค์สิบบาทค่าน้ำยำเห็นไหมลานตรงนี้เป็นลานอ่าระหว่างสองซุ้มนะคะพี่ๆเพื่อนๆซื้อแล้วไม่อยากไปลานกว้างก็นั่งทานกันตรงนี้ก็ได้เห็นไหมผู้หญิงคนนั้นเตรียมนั่งรับประทานพี่ๆเพื่อนๆทำงานมาเหนื่อยๆหาของกินให้อร่อยต้องมาตลาดหลังอิมพีเรียลสำโรงค่ะพี่ๆเพื่อนๆตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการไปได้เลยทุกเย็นนะคะ ตลาดยามแลง เขาย้ายจากข้างสำโรงนะคะเมื่อก่อนอยู่ที่ข้างห้างตอนนี้ย้ายไปหลังห้างแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีร้านให้รับประทานเห็นไหมซุ้มสองซุ้มที่ขาย กว้างมากพี่ๆเพื่อนๆมีอาหารมากมายหลายอย่าง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ต้องจากลากันไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย